รองเท้าคู่นี้รองเท้าคู่เก่าใส่แล้วรู้สึกเก่าแล้วใครจะทำไม มันเก่าแล้วไง ฉันเดินทางผ่านมาทุกอย่างมาจนวันนี้เพิ่งมีรองเท้าคู่ใจ กางเกง
ครับพบกับโต๊ดโมโตดีไซน์เช่นเดิมครับ ก้อนเรียบร้อย1คันครับรีเบล500ดูใกล้ๆผมเจ้า Converse มาแล้วมาชมใกล้ๆเลยครับคันนี้ทำจากรถเดิมเดิมๆแห้งๆแก้งๆเลยนะครับอ่ะโอเค นะครับตั้งแต่หมุดล้อหน้าครับผมนะครับยางเปลี่ยนใหม่เป็น IRC Japan เลยครับอย่างนิ่มเจาะเลยอ่าฮะครับทีมโช้คหน้าครับ บังโคลนหน้านะครับของเดิมลูกค้าสั่งให้ทำสีดำเงา ไฟเลี้ยวฮาร์เลย์ครับครอบโช้คตัวบนนี่ครอบไฟหน้านะครับต่อให้ไฟหน้าร้อนแค่ไหนครับตัวนี้ไม่มีทางละลายครับเราเคลมให้ได้เลยเราประกันให้เลย นะครับ ปลอกแฮนด์แต่งครับปลอกแฮนด์แต่งนิ่มๆนะครับโอเคแฮนด์ตรงครับผมแฮนด์ตรง ครอบถัง โอ้อย่างเนียนครับผม โอ้ กันแข็งกันแข็งกันแข็ง เกียร์โยกนะครับอย่างเนียนท่อแบบ full system ทั้งลำนะครับผมนะ ฝากระเป๋าฝากระเป๋าครับดูครับเหมือนกันเด้เหมือนกันเด้ อันนี้พิเศษก็คือลูกค้าสั่งให้ตัดโครงหลังนะครับเราตัดโครงหลังเรียบร้อยนะครับเก็บงานเรียบร้อยนะดูใกล้ๆได้เลย แล้วก็ตีเบาะใหม่ครับเป็นเบาะใบเล็กนะครับข้างหลังก็จะมีไฟเลี้ยวหลังไฟเลี้ยวแต่งฮาร์เลย์นะครับแล้วก็ฝาครอบล้อ แน่นๆแน่นๆนะครับบังโคลนหลัง bobber นะครับแน่ดูรูสุดก่อนครับปลายพับปลายพับครับ อ่ะ มาฟังเสียงกันครับบอกได้เลยเสียงอ่ะโคตรประทับใจนะครับในคลิปอาจจะดูแหลมนะครับแต่ตัวจริงทุ้มมากบอกเลยครับ ท่านใดสนใจนะครับอยากแต่งรีเบลนะครับไม่ว่าจะเป็น300 500นะครับโต๊ดโมโตดีไซน์รับจบครับโต๊ดโมโตดีไซน์ 0873077384 แล้วพบกันคลิปหน้า
รองเท้าเก่าคนไม่เก่าใส่แล้วเก่ามีแฟนสวยเป็นคนที่ชอบใส่รองเท้าเก่าๆรองเท้าขาดใจไม่ขาดปราบพฤติครูสอนไว้อย่ามองคนแค่